มาดูนะคะร้อยสิบห้านะคะ ร้อยสิบห้าจะดันขึ้นได้หรือเปล่า ร้อยสิบห้าพาพุ่งนะคะ โอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้ว อ่าเดี๋ยวสองร้อยสิบนะสองร้อยสิบกำลังจอนะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ คิดว่าดินขนาดนี้ประมาณกี่เที่ยวนะประมาณ สี่สิบหกเที่ยวอยู่เลยนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบเลยนะคะ เช้าทำงานเที่ยงถอน ตอนเย็นเมา <laughs> ดันมาดันมา ดันมาลูกพี่ วันนี้กินงานหมูงานหมูทั้งวัน โอ้ใครไม่มาวันนี้มีพลาดนะคะมีพลาด วันนี้รับไปร้อยกว่าเที่ยว งานดินเหนียวอันนี้จะเป็นดินทรายนะคะงาน โอ้ รถไปโดนอะไรมา อันนี้งานตัวเองนะคะ นี่ก็จะใส่ดินแบบนี้นะคะ กองใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย ไปดินทราย ร้อยเก้าห้านะคะ ห้าสิบเที่ยวนะคะวันนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าห้าสิบเที่ยวได้เยอะขนาดไหน นี่นะคะ เต็มแล้วนะคะ